แรนดอมหนึ่งนาทีมีคำตอบกับ Minerva Tarot คุณติดบ่วงเรื่องอะไร แน่นอนว่าเป็นเรื่องของความรักและก็การเยียวยารักษาสิ่งต่างๆในชีวิตที่ผ่านมานะคะไพ่แนะนำให้คุณเรียนรู้ให้เยอะๆและเชื่อว่าโชคชะตานั้นเข้าข้างคุณเสมอ เขาจะนำพาโชคดีมาให้กับคุณ ขอแค่คุณใช้ชีวิตให้มีความสุข ตื่นรู้และออกมาจากอวิชชาสิ่งต่างๆที่มันบังตาคุณเอาไว้ เมื่อจิตใจของคุณนั้นสงบ คุณจะให้อภัย เข้าใจ รักตัวเอง และทำตาม passion ที่คุณต้องการในชีวิต เพราะงั้นบ่วงของคุณนอกจากเรื่องของการไม่รู้แล้ว คุณจะต้องศึกษานะคะ แล้วก็สงบใจนะคะ เพราะงั้นนี่แหละคือสิ่งที่คุณจะต้องปฏิบัติเพื่อพ้นจากบ่วงที่ยึดคุณเอาไว้ในโลกสามมิตินี้ ตื่นรู้ไปด้วยกันนะคะ หากชอบคลิปนี้ฝาก Subscribe ไลค์ แชร์ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ